มาดู <laughs> เจออะไรสิ่งแรกพกกันไว้นะคะ เพราะว่าวันไหนที่เรา สวัสดีค่ะทุกคน welcome to Accessara นะคะ หลังจากหายไปนานหลายเดือนมากๆหลายเดือนเลยแหละ วันนี้นะคะซ่าก็กลับมากรบๆให้พอหายคิดถึงเนาะวันนี้เนี่ยซ่าก็แค่อยากจะมาแบ่งปันค่ะทุกคนว่าในกระเป๋าใบนี้ของซ่านะคะ แต่ละวันเนี่ยพกอะไรไปบ้างทำไมต้องพกถุงผ้าทำไมขนอะไรเยอะขนาดนี้ดูสีดินปะหนักไหมโอเค ไปดูกันว่าข้างในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้างค่ะ อ่ะขอเท้าความกระเป๋าใบนี้นะคะ ใช้มานานมากตั้งแต่แบบมหาลัยอะแบบปี1ปี2มารีเมโกะนะคะ มีคนซื้อให้ค่ะ นานมาก อ่ะมาดู <laughs> เจออะไรสิ่งแรก นี่ถุงผ้านะคะ ใช่ค่ะซ่าจะพกถุงผ้าอีกทีหนึ่งนะคะ เอาไว้ใส่แบบเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะหรือแบบไปซื้ออาหารกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ถุงนี้ทีเดียวเลยจบ ก็หวังว่าทุกคนจะพกกันไว้นะคะ เพราะว่าวันไหนที่เราไม่พกเนี่ยวันนั้นของเราจะเยอะมาก ก็ติดกระเป๋าไว้เลย นี่ต่อไปค่ะทุกคน เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ ก็พกไว้นะคะเป็นคนไม่ชอบพกเจลเท่าไหร่ก็จะชอบพกเป็นสเปรย์มากกว่า เพราะว่ามันใช้ได้หลายที่อะอย่างเช่น ถ้าเราแบบไปห้องน้ำสาธารณะใช่ไหม เราก็สามารถฉีดสิ่งนี้ที่ตรงแบบ ขอบ อะไรขอบชักโครกใช่ มาดูอย่างที่2เฮ้ยอย่างที่3สิ ทิชชู่เปียกนะคะ ก็ เป็น item ที่แบบก็กันตายอีกอย่างหนึ่งแหละ เพราะว่าเป็นคนเลอะเทอะกินอะไรแล้วก็แบบเลอะนู่นเลอะนี่เลอะนั่นนะคะ แล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำด้วยนี่ก็คือช่วยชีวิตเหมือนกันนะคะ วันไหนไม่พกก็คือจะต้องไปเข้าวัดสันแล้วก็ซื้อเลย เพราะว่า ขาดไม่ได้จริงๆ แล้วก็กระเป๋าตังค่ะ กระเป๋าตังก็เป็นคนเยอะนิดนึงคือจะต้องแบ่งแบบว่ากระเป๋าเหรียญเนาะอันนี้ก็นารายานะคะ อันนี้ก็จะแบบใส่เหรียญทุกอย่างสารพัดเหรียญ อันนี้ก็จะแบบเล็กๆนะคะ เนี่ยก็จะแบบใส่แบงค์ใส่บัตรนิดหน่อยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ กระเป๋าตังค์เนี่ย ตายแน่ โอเค ต่อไปอะไรก็จะเป็นหนังสือนะคะ ช่วงนี้โอเคช่วงนี้อ่านอะไรเนี่ยก็เราก็จะพกไปก็คือเวลาว่างๆเนอะรออะไรสักอย่างแบบไปทำธุรกรรม หรือว่าแบบรอ BTS มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ สายชาร์จ แต่ก่อนนะไม่ชอบพกเพราะรู้สึกว่ารำคาญพกทำไม พอแบตหมดเท่านั้นแหละแบตหมดแบบกลางคันตอนกลางคืนจะเรียกแกร็บไม่ได้เนี่ย ก็เลยแบบโอเค หลังจากนี้ต้องพกสายชาร์จแบตอ้าวแล้วชาร์จยังไงล่ะก็คือแบบเวลาเราไปสถานที่ไหนที่แบบไปบ้านเพื่อนไปห้องเพื่อนอะไรชาร์จได้เราก็ชาร์จไปก่อน ให้แบตเต็มไว้ก่อนเนาะปลอดภัย Fisherman Friends ก็คืออีกหนึ่ง item นะคะ เวลาทานอาหารเสร็จเนี่ยก็บางทีเนาะเราก็ทำได้แค่บ้วนปากนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบแปรงฟันได้สิ่งนี้ค่ะทุกคนช่วยชีวิตได้นะคะ ก็กินข้าวเสร็จไปต่อได้ค่ะ มีนัดมีอะไรต่อก็ไปต่อได้สบายชิลนะคะ Fisherman Friends Card holder ต่างๆนะคะ กุญแจห้องบัตร Airport Link ลิปสติก เป็นคนไม่พกเครื่องสำอางเยอะนะคะ คือเช้าวันนั้นเนี่ยแต่งไปแค่ไหนก็คือ แค่นั้นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงว่ามันต้องหมดแน่ๆเลยก็คือลิปก็เลยแบบพกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิป matte ทั่วไปนะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบแค่แบบให้มัน matte ไง ก็คือจะต้องแบบมีความ tint ก็จะพกแบบอย่างเงี้ยสีแดงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือก็ไม่ได้ทาหมดนะ ก็คือแบบให้พอแบบอย่างเงี้ย tint ๆให้มันดูแบบ สุขภาพดีหรือเปล่า หมดไปลิปสติกนะคะ หวี พกทำไม คือจะบอกว่าคุณคะบางทีเราเดินทางโดย รถสาธารณะ แต่ว่าเราอะบางทีเราก็ต้องเรียกใช้พี่วินนะคะ พี่วินเนี่ย <laughs> พอถึงแล้วแบบว่ามันก็ฟูแบบโอ๊ยเคยแบบไม่พกหวีแล้วก็แบบยังไง เอามือสางมันก็ไม่สวยไง พกหวีนะคะ เล็กๆก็ เป็นหนึ่ง item ที่แบบช่วยชีวิต รู้สึกว่าจะมีแต่ item ช่วยชีวิตอะไรของเราวะ สุดท้ายท้ายสุด ที่อยู่ในกระเป๋า ไทเลนอลค่ะ เป็นคนแบบร้อนๆแล้วแบบปวดหัวเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบอ่ะ พกไว้เลยนะคะ จะได้แบบปวดหัวปุ๊บกินเลยจะได้แบบว่าใช้ชีวิตต่อได้แบบ smooth อะแบบว่าไม่แบบปวดหัวจังเลยไม่อยากทำอะไรแล้วก็คือให้เราแบบว่าทำงานต่อไปได้นั่นเอง โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ What's in my bag ก็ของซ่าก็ประมาณนี้นะคะ แบบไม่ค่อยพกอะไรแบบแปลกๆเท่าไหร่ก็คือพกที่จำเป็น เพราะว่าเป็นคนแบบว่า อะไรที่มันหนักอะไรอย่างเงี้ยผ่อนได้คือแบบเอาออกไม่ค่อยแบบชอบ พกอะไรเยอะสำหรับ What's in my bag ซ่าก็มีเท่านี้นะคะ แต่ว่า ใครที่แบบว่าพกอะไรแปลกๆก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าแบบเฮ้ยพกอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างอยากรู้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้มีโอกาสก็จะกลับมา พูดคุยทักทายกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย